น้องเขาคุณวราวงจำป่าเนาะขอคารวะองค์ปู่ใช่ไหมอีนางเอออีนางคุณวราพรมคือพ่ออืมถึงลูกจะผิดหวังก็ช่างเถอะอืมลูกมาหาอีพ่อคือเก่าด้วยใจใช้ศรัทธาเนาะลูกเนาะเอออีนางคุณวราไม่คือได้ว่าได้กระตามพ่อให้ค่าเครื่องบินมาให้กูด้วยล่ะ
จ้า จ้า
อืมเนาะลูกเนาะ
จ้า
เออมาหาอีพ่อเนี่ยแหละพ่อว่าช่างอืมไม่มาไม่ได้ได้นัดกับแม่ครูแล้วว่าจะมาถึงยังไงน้องกุลวราคุณเรียกน้องเรียกว่าน้องกุลวราวงจำปาก็จะมาหาอีพ่อเหมือนเดิมว่ากันว่าเออนั่งเมื่ออีนั่งหลังมาหาพ่อพ่อก็จะให้โชคให้ราบให้โชคให้มันจะขึ้นเครื่องตอนเย็นใช่ไหมลูก
จ้าสิบแปดนาฬิกาสี่สิบ
จะขึ้นสิบแปดนาฬิกาลูก
จ้า
เครื่องบินสิบแปดนาฬิกาอ๋อไม่พูดอืมสิบแปดนาฬิกามือค่ะ
มีบ่ล่ะปู่
มือจ้ะเออสิบแปดนาฬิกาเยอะแยะเลยการบินเนาะอืมว้าวพอยิ้ม
ครับ
เรียนชวนถึงชวนถึงชวนทานกันลูกคือแปดนาฬิกาเครื่องบินจะขึ้นลำแรกคือเครื่องบินหมายเลขไหนเข้าใจไหมยือืม
หมายเลขใดครับปู่
เออนั่งกุวรามาไก่เยอะนั่งกุวรามาจากไกลนะอืมว่าไงองค์ปู่ว่าไงให้ลูกหลานเลยไหมอืมนะให้นางกุมบาราเนาะไปทำทุ่งจักหน่อยอืม
แมนปู
เนาะเออไปทำทุนเนาะเนาะอย่างนี้คุณดูลูกมันเหี่ยวมันแห้งมันโดดแล้วอีกพ่อว่าค่ะอ่ะอืมเอาก็คือเรื่องกุมบาราอืมในเมื่อเด็กมากแล้วเนาะเออขึ้นเครื่องบอกลูกขึ้นเครื่องคือเปิดนาฬิกาอืมสิบแปดนาฬิกาขึ้นเครื่องตรงไหมไม่ตรงว่าตรงค่ะสิบแปดนาฬิกาต้องเลื่อนลงมาหาสิบห้านาทีน้ำได้ลูกเด้อ
จ้า จ้า
สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีขึ้นเครื่องได้มาลูกนะสิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีพอดีเป๊ะโอเคไหมลูก
โอเคค่ะ
อืมได้นะลูกนะขอให้ขึ้นเครื่องให้มันถูกเวลาก็แล้วกันเนาะสิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีเป๊ะอืมมาบาทนี่คือกลับไปแล้วคือพออืมอยากรุ่งวันที่หนึ่งลูกว่าได้มาอีกว่าค่ะคุณรังวันที่หนึ่งก็จะมาใช่ไหมลูก
จ้า
ถ้ารังวันที่หนึ่งอีนางกุลวราจะมาหาพ่อนะพ่อขอฝากกันหนึ่งแหละอืมคือเขามาฝากพ่อได้ปะอืม
ถ้าขึ้นเครื่องได้ลูกออกมาให้อยู่ปู
เออ ขึ้นเครื่องได้แน่นอนอืมขึ้นเครื่องได้แน่นอนอืมมูจักวะพ่อคือฝากคืออหย่าง
หยังจ้ะ
ไฟแช็ก
ไฟแช็ก
ไฟแช็กขึ้นบ่ได้อะปู
ฮะ
เขาของห้าม
ไฟแช็ก
เข็มกัดมันขึ้นบ่ได้ของมีคม
คือไม่ได้มาเป็นไร ว่าจะเอามาให้พอวิววิว
อยู่
วิว ไม่ยาก
โอเค
ไฟแช็ก
โอเคครับปู
ไฟแช็กราคาเท่าไหร่คะปู
ไฟแช็กของอื่นนางกุลวราอืมจะฝากมาลอยตามลมใช่ไหมอืม
ครับปู
จ้า
ลอยมาตามลมเดี๋ยวพอรับพิ้วพิ้วพิ้วมาเลยอืม เออไฟแช็กเพราะว่าพ่อเป็นคนมีไฟนะลูกอืม <laughs> พ่อเป็นคนมีไฟนะหนึ่ง
ครับปู
พ่อต้องใช้ไฟแช็กตลอดนะลูกนะอืมเอออีนางกุลวราวงจะป่าถ้ามือโชคมือราบมือโชคมือไม้โอ้กูอยากเต็มเฮือนกูเริ่มบาดว่าการไฟแช็กเรื่องเอ้ย
ครับปู
ลูกส่งมาให้ก็ได้ว่าการมาเอออยู่เมืองไทยก็มือแต่พ่ออยากใช้ของนอกนะอืม
ปูอยากใส่ปูอยากใส่ของนอก
โอ้ยุคต่างประเทศกับมือเรื่อง
ครับปู
ของนอกข้าผู้ใดมือก็เอามาเด้อ เนาะ
ครับ
ประมูลอยู่ที่ ไฟแช็กอันนี้ว่ามันธรรมดาเลย
ครับปู
ประมูลราคาอยู่ที่ อืมถ้าผู้ใดอยากได้เอาประมูลมา เก้าสิบเก้าสิบอืมประมูลเก้าสิบบาทนะอือนะ
ครับปู
เก้าสิบบาทนะอือนางกุลวรา
จ้า
เก้าสิบบาทลูกอืม ถูกถูกไม่แพงนะลูกถูกถูกนะถูกมากเลย
ถูก ราคาถูกเลยมันบ่ปู
ราคาถูกมากอืมนางกุลวราเสียมากกว่าหมูทาเวิร์บ่เสียพอ นางกุลวรา
ปูคือดู
ลูกสั่งแล้วอีพ่อขาคุณลืมเนาะ คือนางกุลวราอย่าลืมนะอืมอย่าลืมไปแค่เก้าสิบเก้าสิบโอเคไหมลูกอืมเอาให้มันได้นะ
จ้า โอเคจ้า
งวดนี้เอาให้มันได้ไม่ได้ไม่ได้มาเนี่ยแต่ต้องได้มาแน่ๆพ่อดูไว้แล้วว่านางกุลวราต้องมาหาพ่อนะลูกนะ
จ้า
อ่าขอให้นางกุลวราวงกับป่ามือโขกมือรับมือโขกมือไม้เดินทางปลอดภัยนะลูกนะหึงหึงแล้วก็รวยๆลูกทางจะอยู่จะอยู่นะลูกนะอืม
สาธุสาธุครับปู
เอาวางไว้ตรงนี้เนาะอืมมันเป็นสถานที่ใหม่ง่ายมันเป็นบ้าน บ้านปู่ตาเขาปู่ตาเรียกชื่อเก้าเก้าเจ็ดยืมน่ารัก
ครับ
น่ารักเหมาะสมกับคนรอคือพอเลย
น่ารักคุณบ่ปู ครับแม่นอยู่ครับปู
มาเข้มได้อยู่หมดเต็มร้อยพอเลย
ครับเทิงมาเข้มเทิงรอครับว่าจากศักดิ์สิทธิ์ครับปู
งาม เออยืมเห็นหน้าพอพอรอเลย
ครับรอครับ <laughs>
มาคักมันเนี่ยจะบอกแค่อีก
ครับปู
บอกแค่อีกเออเห็นจะงอนพอ ก็เห็นหน้ารอรอ
ครับ <laughs>
ว่าเขาไม่เห็นไง
เฮ็ดทาไหมดูปู
มีมีมี mini heart
เอาท่าใหม่บ่เอาท่าใหม่
ครับ
mini heart
ครับ
เอาท่าใหม่อ่ะ ท่าใหม่คือจังไงมันดีแล้ว ท่าใหม่คือจังไงมันคือไง เด็กถือ
เอกในที่ละเกียรติ
ท่าใหม่คือจังไงเด็กถือคือคือก็คือว่าท่าใหม่
ครับปู
ทำอย่างนี้คือเกิดใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ทำอย่างนี้คือศูนย์ไหม
ครับปู
อืม มันคือก็คือแหละท่าใหม่ อย่าทำท่าใหม่นะ
ครับปู
น่ารักน่ารักปู่ตานะ น่ารักจะตายว่ากันว่าเนาะ คักแน่เนาะเอานั่ง นาทึกค่ะนาทึกค่ะนาบ่าบุญนิยมใช่ไหมลูกอืมถวายโอโปหนึ่งพันบาทอืมอาดวงลูกที่คัดที่ยังอีพอเขาบ่โฉกบ่ดับบ่โฉกบ่มา
จ้า
ถามว่านางนาทึกค่ะจะมีโชคไหมไม่มือทำไมไม่มือ ไม่ซื้อไฟแช็กมาถวายพ่อ อืมถ้าซื้อไฟแช็กมาถวายพ่อเก้าสิบเก้าสิบรับรองได้นะลูกนะ
สาธุสาธุครับปู
เออเอาขอให้อีน่ารักมือโฉกมือดับมือโฉกมือไม้อายุนะถูกขับรักหึ่งๆแล้วก็รวยนะลูกนะเจริญเจริญอืม แล้วก็ได้ใจเรื่องเข้ามาหาพ่อเนาะเนาะ อันนี้ เอฟ ซี ผ่านมาทางเข้าอีนังแตงหมูผารวยหลายคู่หลายคนหลายคืออย่างเลี้ยงน้ำเด้อพอเด้อเออขอให้มือโฉกมือดับมือโฉกมือไม้อายุวันนะถูกขับพระหึ่งๆแล้วก็รวยนะลูกเจริญเจริญอืมมาได้รู้เนาะ ใจเรื่อง เออมาตรฐานคือมันจะไม่เบาหลวงนะอีพอจ้ะ อันนี้ เอฟ ซี ผ่านมาทางช่องบักเขือเอกอืมบักเขือเอกขี้เกียจนอนเวง นางสมผ่านเอาเออขอถวายน้ำอีพ่อสองพันสองพันบาทใช่ไหม
ครับ
ขอค่าเครื่องบุญบิน ค่าเครื่องบุญ ค่าเครื่องบินกับปู่ให้ได้ ได้อะไร
ได้กลับมาไทย
ได้ร่วมงานกับอีพ่อนะคะอืม
ครับ
เอาอย่างนี้อีนางสมผ่านอืม อยากได้มารวมงานน้ำพอว่าคือเก่าท่านว่าว่าท่านว่า ขอค่าเครื่องบินบ่อยากบ่ค่าเลยแต่ค่าเครื่องบิน จากเยอรมัน มาสู่ประเทศไทยค่าเครื่องบินก็แค่เจ็ดร้อยเก้าสิบแค่นั้นเอง
เจ็ดร้อยเก้าสิบ
เจ็ดร้อยเก้าสิบ
บ่ตก
เข้าใจไหมลูก
บ่ตกเครื่องบ่ปู
ไม่ตกเครื่องแท้แน่นอนเจ็ดร้อยเก้าสิบนะรู้ไหมบอกอีนั่งสมภารเด้อบอกเชื่ออื่น
ครับปู ครับ
ครับปู
เออมันบ่ตกกับเครื่องบินประชาค่าเครื่องบินเจ็ดร้อยเก้าสิบหนึ่งเนาะอืม อันนี้ผ่านมาทางช่องไอพารวย
จ้า
นางมึกไหนนายมึกไหนบัวเงินหนึ่งพันบาทนายชื่อระดับถอนดาห้าร้อยบาทนางทองอื่น ป้องบุญจันทร์สองร้อยบาทรวมยอดเป็นพันเจ็ดร้อยบาทนะลูกเนาะ
จ้า
ครับปู
อ่าขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาพระหึงแล้วก็รวยนะลูกอาจจะเดินจะเริ่มมาบ่ายนี้ของใคร อันนี้ของยืมผ่านมาทางช่องยืมแล้วรวย
สาธุสาธุครับ
ยอดรวมอยู่ที่สามเจ็ดเจ็ด เจ็ดโอ้บังดูดิมาเรียกน้ำคักเนี่ยจะยืมลูก
งามบ่ปู
สามเจ็ดเจ็ดแล้วก็เกิดมาแล้วมาสุปริเป่าหวังเนาะ มันขันก่อนเนาะ มึงดูยืมง่ายมึงดูยืม
งามอยู่บ่ปู
บอกแค่อื่นเรื่องว่าบอกแค่อื่น
ครับปู
ว่าพอบอก
สามเจ็ดเจ็ดเจ็ด
เออเอายอดรวมของลูกร้านรวมบุญมาถามเกตเกตแล้วก็เกตนะลูกนะอ่าขอให้ลูกร้านมือถกมือรับมือถกมือมัดอายุวันนะสุขภาพมือหึงแล้วก็รวยทุกทุกคนเจริญเจริญนะลูกนะอ่า
สาธุสาธุครับปู
ถูกบ้านรำรวยทุกปู่ทุกคนเหมือนกันเนาะ เออไม่เป็นไรวันนี้ได้มาบ้านใหม่หอปู่ชีพเขาไม่ใช่หอปู่ชีพเขาหอปู่ตา
ครับปู
เลขที่เก้าเก้าเจ็ดหอปู่ชีพเขาเลขที่เก้าเก้าแปด มาหอปู่ตาบอกเสียงดังได้ฟังชัดพอเขาจะบอกปอดไง เอาเด้อเอา โอ้ลืมข้าวขอโทษขอคารวะถูกนะ
ครับ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรรู้สึกอารมณ์ดี
วิจารณญาณในการรับชม
อืม มันอารมณ์จะดีนะอันนี้เขาใครรู้
ของปูก็ใช่แต่คือ
เออเขาอีนักกอดกับบอกเธอไม่ได้เตรียมตัวคานอนวินอืมข้าไปฉีดโอท็อก เพราะว่าบักเสียอื่นมันผู้ห้า เออเขียวมันขึ้นเยอะอืมหน้ามันก็เป็นเหลี่ยมเหลี่ยมจะให้เขาปาดคางมาก่อนตรงนี้อืม แล้วเสียงมันก็จะไม่ได้หัวเราะเหมือนเดิมจากมันหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่ามันจะได้หัวเราะโอ้โหเจ็บ
เจ็บกำ เจ็บกำ
เจ็บ พอเก็บกาม คุณบักเขืออื่นเนาะ บักเขืออื่นถ้าอยากไปเหลาอยากไปเหลาคางไหมบักเขืออื่น
ครับปู ครับปู
ขั้นอยากเหลาพอที่ให้ตืบ ตืบจักบาทไปถามหมอผมเรียกว่าเขาเกี่ยวจักบาท
ครับ
แต่พอที่ให้บักเขืออื่นสิบเจ็ดบาท
สิบเจ็ดบาท
สิบเจ็ดบาท
ให้ไปเลยวันนี้สิบเจ็ดสิบเจ็ดฟาดเรียบ
สิบเจ็ด
วันนี้แม่นบ่ปู
เออฟาดเรียบจะมือจะกินเรียบแม่
ครับ
จะมือกินเรียบเพราะว่ามันออกเรียบร้อยเลย
ครับ
มันมาช้าเกินไปแต่ยังไงก็ช่าง ถึงชิปเก็ตจะผ่านไปแต่ว่า ยังมือตัวแทนได้เลย
ครับปู
ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมือตัวแทนสิบเจ็ดผ่านไปยังเหลือสิบเก้านะลุง
นั่นเหลือสิบเก้ามันบ่ปู
ยังเหลือสิบเก้านะลูกนะเอาอีกแล้วไอ้กูเก็บปวดกูว่าเท่าเลยนะคือพอจะมันเฉียบแค่หัวใจเนาะว่าจะเฉียบแค่ อ่าขอให้คือนางก็ก่อนมือโชคมือแรกมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาพมือแล้วก็รวยนะลูกนะเร็วๆค่าทั้งกระถือเขาได้ก่อนลูกเนี่ย
ครับ จักบาทง้อปูบัด
ว่าหกจักหนังเราอยู่
ครับ
ผ้ากันขางจังไหนบ่หกจักราคาทั้งกระถืออืมไหนโทรศัพท์พ่ออยู่ไหนเนาะ
ปูโทษโทษถามอย่างได้ปู
เออนี่จะได้ไอโฟนมาแล้วไอโฟน โอ้งามด้วย งามอยู่จะ
โอ้งามครับปูงามครับครับ
ปิ้ง ฮัลโหลร้านฉันก็ซื้อวันอืมฉันก็ซื้อเหรออืม เออเมาเมาเมาร้านค่าอืมร้านค่าร้านหนึ่งอืมมือราคาเท่าไหร่อืมฉันก็ซื้อ ทางด่วนเลยนะอืมอันนี้คือเชียงปู่ตาอืม เท่าไหร่ก่อน เมาหมดหลังนี่ ให้ช่องมือนี่นะชงมือนี่นะส่งวันนี้นะถ้าไม่ส่งวันนี้ขอยกเลิก เออครับบอกยกเลิกก็บอกมาราคาเท่าไหร่เท่าไหร่คือ ตารางไม่เท่าไหร่ เก้าสิบอีกแล้วยืม
เก้าสิบอีกแล้ว
เก้าสิบใช่ไหม อืมเอารวมบึงรวมยอดมาเก้าสิบลูกร้านเขาถือได้ช่วยกันจักวะ เออตารางเมตรละเก้าสิบเอารวมรวมรวมเอารวมหมดหลังน่ะโอ้จะมันงากจะมันแกงอึ้งหางกับไปกับเตี้ย คือบอกกับเตี้ยน้ำมัน เอารวมมาเร็วๆ หกเจ็ดศูนย์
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 โอ้ยเยี่ยมร่วมยอดเราจะหกร้อยเจ็ดสิบ เออทางชาร่าหมดหลังเงินไปเยี่ยม
เงินอยู่ครับปู
ป้าคือเด็กถูกขับถือเนี่ย
นอนบุญบารมีปู
หก
ที่
ร้อยเจ็ดคือว่ากันคือหมาผู้ใดอยากร่วมทางก็จัดไปจัดไปอย่าให้เสียหกเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบอืมอ่ะแค่นี้แหละชงด้วย
ปูตาครับ
หกเจ็ดสิบ
นะ ส่งวันนี้นะ หกร้อยเจ็ดสิบนะนะ ไปคือนะหกร้อยเจ็ดศูนย์นะนะ เอาเร็วเร็วเดี๋ยวเขามาชงรอบบ่ายอยู่
ครับปู
ข้าพเจ้ารอบบ่ายรอบเร่งเรื่อง
ครับปู
ข้าพเจ้ารอบเร่งรับรองว่าก็เกินหกโมงเร่งเรื่อง
ครับ
เพราะว่าเขาถึงพิจารณาอืมเนาะ
ครับปู
โอเค พอเคลียร์ให้เราเด้อลูกเด้อ
ครับ
มาก มากมันแรกก็เลยกินคือเก้าแล้วน้ำบักพร้าวนะ
ครับปู
เพราะว่าบักพร้าวปลูกลูกกุ้งมอง ปลูกลูกกุ้งมองขางข้างกับปลูกเรื่อง
ครับปู
คือตะวันมันคือ
แกมาที่มุดว่างเปิดจะฟันงาไปเราไปเรื่องฟันกันเขาฟันกัน
สั่นกัน
นี่คือการชิมนะลูกนะ หมดกินก็ได้บัตร อร่อยผ่าน เนาะ
ครับปู
มีวิตามินด้วยเลย
ครับ
วิตามินเก่าขีบ
วิตามินเก้าสิบ
เอาไม่วิตามินเก่าขีบเรื่อง
ครับปู
เออเอาเอาแค่นี้เนาะ
ครับปู
อ้าวขอให้ลูกให้รักมือโขกมือรักมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยนะลูกเจริญเจริญ
สาธุสาธุปู วิตามินเก้าสิบ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านที่กำลังรับชมรับฟังอยู่ตอนนี้เนาะค่ะ แอดกสิมาสรุปคำเว้าปู่ตาของวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ท่านผู้ชมฟังอีกรอบหนึ่งค่ะ เอารายวันไปก่อนเนาะค่ะ จะได้เฝ้าไปหยิบไปจิ้มไว้ค่ะท่านผู้ชม อ่ะ ปู่ตาให้ค่าเครื่องบินค่ะ ให้ค่าเครื่องบิน คุณกุลวร่างเนาะค่ะ ขึ้นให้ถือเวลาค่ะ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะท่านผู้ชม สำหรับรายวันเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ ค่ะ ต่อมาค่ะ ปู่ตาให้คนกุลวร่างเนาะค่ะ ให้ซื้อไฟแช็กมาให้ปู่เนาะค่ะ เก้าสิบบาทค่ะท่านผู้ชม ให้นางสมพานเจ็ดเก้าศูนย์ค่ะ จิ้มเจ็ดเก้าศูนย์ก็อย่าลืมจิ้มหกเจ็ดศูนย์ไว้นำเนาะค่ะ เพราะว่าก็เป็นป้ายทะเบียนที่แม่ครูนั่งมาเมื่อเช้านี้เนาะค่ะ รถพีการยาวเนาะค่ะท่านผู้ชม ป้ายก็คือแปดหกเจ็ดศูนย์ตัวเดียวกันค่ะ ให้เสียเอกเน้นๆเลยค่ะท่านผู้ชม ห้าห้าเจ็ดเก้าหกเจ็ดหนึ่งเจ็ดค่ะ เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภรายวันเนาะค่ะ ค่ะสำหรับงวดหนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะ ปู่ตาบอกมาแล้วว่ารางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกหนึ่งสี่ห้าศูนย์ห้าเก้าเนาะค่ะ ปู่ตาก็ย้ำเลขท้ายเนาะค่ะห้าเก้า ยิบห้าเก้าก็อย่าลืมยิบห้าหกไว้นำเนาะค่ะท่านผู้ชม ปู่ตาก็ได้สมมุติเรื่องหนึ่งขึ้นมาเนาะค่ะ สมมุติว่าสมมุติพ่อยิ้มนี่มีเงินเก้าสิบบาท อยากกินตำบักหุ่งเนาะค่ะ แต่เพิ่นขายให้เจ็ดสิบค่ะ ซื้อมาก็เลยเหลืออยู่ยี่สิบบาทเนาะค่ะท่านผู้ชม แล้วพ่อยิ้มนี่ก็อยากกินพิซซ่าเนาะค่ะ แต่เขาขายร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะท่านผู้ชม เงินบ่พอติดลบหกสิบเก้าว่าซั่นปู่ตาว่าเนาะค่ะก็ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ พินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ค่ะก็ให้คุณกุลวร่างโตเก่าโตเดิมค่ะเก้าสิบค่ะ ออกรายวันแล้วก็บ่แน่เนาะค่ะ อาจจะออกรายเดือนก็ได้ ค่ะ ตอน สุดท้ายเนาะค่ะ ปู่ตาเนาะค่ะก็ได้เฮ็ดลีลาใหม่เนาะค่ะทำท่าทำทางชูนิ้วขึ้นมาค่ะท่านผู้ชมเจ็ดศูนย์ค่ะ แล้วปู่ตาเนาะค่ะก็บอกว่า งวดนี้สัญจรแม่นบ่ค่ะ งวดนี้สัญจรมันสิเป็นเป่าว่าซั่นก็อย่าลืมเนาะค่ะสามเจ็ดเจ็ด ค่ะ ที่ปู่ตาเว้าเนาะค่ะสามเจ็ดเจ็ดเจ็ดค่ะ ค่ะ ตอนสุดท้ายค่ะ ปู่ตาบอกว่าค่าสังกะสีนี่ รวมยอดได้ หกเจ็ดศูนย์ค่ะ อยากผู้ใดอยากร่วมสร้างเนาะค่ะ จัดไปเลยหกเจ็ดศูนย์ค่ะท่านผู้ชม ค่ะการท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามจะได้บ่พลาดคลิปเด็ดๆช่องไอซ์พารวยค่ะ โชคดีค่ะ